ครับผมพบกับเรา ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วสักใบครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่าน ยินดีกับผู้ถูกหวยแล้วก็เสียใจกับผู้ผิดหวังด้วยนะครับ
นี่
ถูกใบหนึ่ง
ขอให้โชคนี่
อันนี้คือ
รถคันขาวให้โชคครับ
4 2
ครับ
แม่ควานก็ถูกค่ะ
2 ตัวแม่คุณพ่อคุณแม่ถูกเท่าไหร่ครับ
ครับ คุณแม่ถูกไอ้
ยายถูกไม่เยอะหรอกยายถูก20 บาท
20 บาท
20 บาท
ทางนี้เอาละ
ส่วนแม่ควานดิ
ฟัน
คุณปู่ก็ถูกอยู่นี่ให้โชคนี่ให้โชค
คันนี้นี่เคยออกรางวัลที่1นะครับ FC ปีที่แล้วเต็มๆเลยนะครับนี่ ก็เลขรางวัลที่1 เลยนะครับนี่
ถ้าเราเป็นคน เล่นหวยนะเราซื้อเยอะอยู่เราไม่ค่อยกล้าซื้อเพราะว่าตี 3เขาร้อง
อ๋อ
3 ครั้ง
ครับผม
ร้องอย่างดังเลยร้องคนเจร้องอ่ะ
เป๊ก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 ไป
แม่ควาน พอดีคุณตาบอกว่าก็สวัสดีค่ะพอดีคุณตาเล่าให้ฟังว่าอยู่ดีๆก็รถร้องดังเนาะคุณตาเนาะ
ปีที่แล้วออกรางวัลที่1นะครับนี่คันนี้
ค่ะแล้วก็เลย
สี่ตัว
ถูกกันทั้
ใช่ครับ4ตัว
งสามคนเลยนะคะแม่ควานเอ้าแม่ควานถูก50 บาท แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบ
ครับ
ซื้อใบเดียวเองนะคะทุกท่านแต่ว่า
เนาะ
ซื้อหน่อๆเลย วันนั้นมันมี3ใบแต่ว่า
ครับ
ดึงเอาใบหนึ่งก็
เลขอะไรเอ่ย
เลขท้าย2ตัว1ใบนะคะ
373 442โอ้เลขสวยนะ
ปกติมันก็ออกอย่างนี้แหละแต่ว่าพอดีเราสับเอา
ค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะนี่เป็น
อันนี้มาสับแสนนี้อันนี้มาสับแสนนี้ด้วย
ครั้งแรกแล้วก็นานมากที่ไม่ถูก
ในรอบหลายปี
แต่ก็เคยออกบ่อยอยู่
ก็ถูกเรื่อยๆอยู่แต่ว่าจะถูกไม่บ่อยวันนี้ก็ดีใจมากๆเลย
ครับผม
ดีใจนะคะ พอได้ค่าขนม
ได้ค่าอาหาร
ได้ค่าอาหาร
ค่าขนมค่าขนม
สี่เชือกของเรานะครับ
ค่ะ จะได้สั่งสับปะรดให้กับน้องช้างของเรา
572 3ใบ
เดี๋ยววันนี้พี่ควานจะพาพี่แก้วออกเดิน
ครับผมเดี๋ยวผมจะให้คุณพ่อขี่พี่แก้วครับ
เราจะพาพี่แก้วออกเดินสักหน่อยนะคะวันนี้อ่ะไป
โอเค ไปกันเลยตัวเอ้ยส่งเย็ดจ้าบุญจ๋าคนสวยนี่ก็ยินดีกับผู้ถูกหวยนะครับแล้วก็เสียใจกับคนไม่ถูกด้วยนะครับงวดหน้าว่ากันใหม่นะครับงวดหน้าว่ากันใหม่แม่ยายเฮ้ยนี่แม่ใหญ่โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะพาพี่แก้วออกเดินกันดีฮะหนูดีง่วงกันแล้วดีฮะ ครับ ครับ FC หน่อย อ๋อ หนุ่มวัย17 ปีนะครับ ย่าง18 ปี อ๋อ รู้สึกปีนี้ อ้วนเนาะคุณพ่อ อ้วนครับปีนี้อ้วนแล้วก็ห้าวเหลือเกิน อาจูนี่ ดึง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 ตลอดเลยนะครับนี่อาจูนี่ โอ้ยมาไหม ไปถูเสา เดิน ไปถูเสาพี่แก้ว ตัวใหญ่นะครับ FC รู้สึกว่าจะใหญ่เหลือเกินปีนี้ เดี๋ยว ตะโบสไลด์มานามอน เดี๋ยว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 เฝ้าเถอะ มัดโซ่ยังไม่เสร็จเลย เอาแม่ เพื่อหน้าระบาดอยู่ โค้งทาง ไอ้จี๊ดช่วงไอ้พืชไอ้ล็อกล้อ ดู
ก็เลยขึ้นมาครับ
ดำขมึมเลยพี่แก้วนี่ ดูนะครับ FC ก็เวลาเขาคันตรงไหนเขาก็จะถูตรงนั้นนะครับ เดี๋ยว
เราคน
เราพัว ทำเหลือเกิน โอ้โหเก็บกดเหรอ เหมือนเก็บกด
ไป
นะ โอ้ ก็วันนี้เราพาพี่แก้วออกเดินนะครับ นี่ครับ แก้ววันนี้ให้คุณพ่อขี่นะครับ นะ อ๋อ โอ้ ก็เอาแบบพลายสมคิดนะคุณพ่อเดินเป็นทางเลยครับหญ้าไม่มีเตะสัก
เล็กๆยังไม่จับไม่กล้ากินเลย
ครับ ใช่ครับ ก็ตอนเช้าเราพาไปดูพี่แก้วงายาว วันนี้เราพามาดูพี่แก้วเหมือนกันนะครับ พี่พลายแก้วพระเอกช่องของเราเองนะครับ หนุ่มวัย17ย่าง18ปีนะครับ โอ้ สูงแท้ปีนี้
ดำปึ๊ดเลย
ครับสุดยอดเลย ทีนี้รู้สึกว่าจะเป็นหนุ่มนะครับ หนุ่มจะเต็มตัวแล้วนะครับ FC เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆ เป็นไงครับข้างบน อ้วนไหมครับ ปีนี้ ยังอ้วนอยู่นะครับ <laughs> เหมือนจะตกมันนะครับแต่ก็ยังไงหรอก ตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ สีผิวก็จะดู เมื่อมๆหน่อย แต่สีเผือกนะสิ <laughs> ออกเร็วมากเลยนะครับสีเผือกนี่ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับสวย บ้าน20หลังนะครับยินดีต้อนรับ ถ้ามาช่วงนี้เป็นไงคุณพ่อ ได้กินเห็ดปลวก มาช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับเห็ดปลวกออกเยอะนะครับ
เยอะเลยกินเค้ก ทุกวัน
<laughs>
เห็ด กินทุกวันเลย ได้ทุกวันด้วย
ก็ควานอีกับผมก็หาได้เกือบทุกวันนะครับ ก็วันละ โอ้20-50 ดอกดูมั้งวันหนึ่ง
ได้
ครับผม ก็มีทั้งออกบานบ้างแล้วก็บัวตูมบ้างนะครับ เห็นควานอีบอกว่าเห็นไว้อีกแล้ว พรุ่งนี้เอามาอีกนะครับ
ซื้อมา
เกี่ยวเดี๋ยวเราไปรออีกข้างหน้านะครับ โอ้บรรยากาศยามเย็นนะครับ ท้องฟ้าสองสีสามสีสี่สี ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ถ้าได้มาบ้าน20หลังแล้วก็ จะติดใจนะครับว่าบรรยากาศดีขนาดไหนนะครับ แม่ควัน เอากล้วยให้หน่อย วันนี้เราถูกหวยไม่ใช่ผมนะสิแม่ควานนะครับถูกหวย50คะแนน นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ บ้าน แฟมิลี่สีทับไทยลง ถูกหวยน้ำเขาวะ <laughs> ก็วันนี้รู้สึกว่า สายตาจะดูแข็งๆเหลือเกิน คุณแม่เอาให้หน่อย จำไหม มาเดี๋ยวผมไปเอากล้วยก่อน กิน
หลังจากที่ พาพี่แก้วออกเดินนะคะ อ้อมบ้าน นะคะ ก็ให้รางวัลด้วยกล้วยหวานๆนะคะ ให้รางวัลคนเก่งด้วยกล้วยหวานๆ3หวี เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกก็ดีนะครับ แต่ว่าดูรู้สึกว่าสายตาจะ <laughs> แข็งไปนิดนึง
ครับผม
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้
ครับผม
ดีใจมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็วันนี้เราพาพี่แก้วออกเดิน ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบ วิถีชีวิตคนกับช้าง ที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ